4-12 ทำแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ 4-4-12 เป็นช่วงเวลาของการที่เราเว้นช่วงไม่กินอะไรระหว่างมื้อนะคะ 4 ระหว่างมื้อที่ 1 ไปถึงมื้อที่2เนี่ยห่างกันอย่างน้อย 4 ชั่วโมง มื้อที่ 2 ไปถึงมื้อที่ 3 ห่างกันอย่างน้อย 4 ชั่วโมง มื้อที่ 3 ของวันนี้ นับไปอีก 12 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะคะ ไปถึงมื้อแรกของวันถัดไปอย่างน้อย 12 ชั่วโมงค่ะ เป็นที่มาของ 4-4-12 นะคะเพื่อนๆในมื้อเราทานแค่ 1 ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆไม่ลากยาวกว่านั้นนะคะ เพราะว่าเป็นการกระตุ้นอินซูลินนานเกินไปค่ะ ในมื้อทานแค่1ชั่วโมงให้จบนะคะ นับต่อไปถ้าเพื่อนๆไม่สะดวก 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง 12 ชั่วโมง เราเลื่อนขึ้นได้นะคะ เป็น4ชั่วโมงครึ่ง 4 ชั่วโมง 40 หรือ 5 ชั่วโมงก็ยังได้นะคะเพื่อนๆ แต่เราไม่น้อยกว่า 4 ชั่วโมง การที่เราไม่ทันถึง 4 ชั่วโมงแล้วไปทานมื้อต่อไป มันจะเป็นการทำให้เราปิดสวิตช์การเผาผลาญนะคะ เพราะฮอร์โมนอินซูลินเขากำลังสงบนิ่ง ถ้าเพื่อนทานก่อน 4 ชั่วโมงใช่ไหมคะ เขาก็จะออกมาก่อน ทีนี้พอออกมาก่อนการเผาผลาญเราก็จะหยุด เพราะว่าฮอร์โมนอินซูลินเพิ่งจะลงไปไม่เท่าไหร่ ยังไม่มีการเผาผลาญของใหม่เติมไปอีก ก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่ได้เผาผลาญของเก่านะคะเพื่อนๆ เพราะเติมของใหม่ก่อน 4 ชั่วโมง เราต้องมีเว้นช่วงการกินนะคะ อย่างน้อย 4 ชั่วโมง เพื่อให้เกิดการเผาผลาญไขมันเก่าของเรานะคะเพื่อนๆ อย่าทานก่อน 4 ชั่วโมงนะคะ หลัง 4 ชั่วโมงได้นะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นที่มาของตัวเลข 4-4-12 เป็น IF แบบเริ่มต้นง่ายๆสบายๆนะคะเพื่อนๆ ค่อยๆฝึกไปนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ พบกับครูน้อยได้ที่ YouTube และ Facebook ที่ชื่อว่าครูน้อยพาลดความอ้วนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ